สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ muay thai HERO และแอดมินทีครับผม วันนี้นะครับผม muay thai HERO นิวครับข่าวสารวงการมวยนะครับจะมาพูดถึงข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นก็คือนักสู้สาว เอ็ม เอ็ม เอ อย่างริกะอิชิเกะครับผมขอเปิดศึกมวยดารากับคุณกระแตอาสยามครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะครับผมมาลองรับชมกันครับ คือหลังจากที่การแข่งขันนะครับผม ten Fight เท็น ซีซั่นสองครับมาถึงคู่ที่สี่ครับผมก็มีการแข่งขันที่เรียกว่าเป็นมวยหญิงคู่แรกของรายการนะครับมวยดาราหญิงคู่แรกของรายการนั่นก็คือคุณหมอเจี๊ยบนะครับผมปะทะกับคุณเชียร์ที่คำพรครับซึ่งการชกเนี่ยบอกได้เลยว่าสนุกสนานมากนะครับผมเรียกได้ว่าโหต่อยกันเนี่ยไม่แพ้ผู้ชายเลยนะครับหลังจากที่แมตช์นี้ผ่านไปนะครับผมก็มีทางคุณกระแตสยามครับได้โพสต์นะครับผมเกี่ยวกับไฟนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่า เนี่ยทาง ten Fight เท็น เนี่ยก็เคยได้ติดต่อทางคุณกระแตเนี่ยไปชกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าทางรายการเนี่ยก็ไม่สามารถหาคู่ชกได้ครับผมเพราะว่าคือทางคุณกระแตอาสยามเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นนักร้องชื่อเสียงดังอย่างปัจจุบันเนี่ยเขาเคยเป็นนักมวยไทยหญิงมาก่อนนะครับผมใช้ชื่อว่าน้ำหวานน้อยศักดิ์บุญมาครับผมก็เป็นนักมวยที่เก่งทีเดียวเลยนะครับและด้วยหน้าตาที่ดีนะครับผมมีบุคลิกท่าทางดีเข้ามาเป็นนักร้องก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังขึ้นมาเช่นกัน ก็คราวนี้นะครับผมหลังจากที่คุณกระแตอาสยามเนี่ยได้โพสต์ไอตัวข้อความนี้ออกไปนะครับก็ยังไม่มีการตอบรับนะครับผมจากทางดาราหญิงคนไหนนะครับผมเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะมันหายากนะที่จะมาคู่ที่จะมาเจอกับนักมวยอดีตนักมวยเก่าแบบนี้นะครับทางทีมงานเนี่ยของ Ten Fight Ten ก็พยายามที่จะ ค้นหาเหมือนกันนะครับผมเขาก็มีการโพสต์จากจากทางคุณเจเจตลินเนี่ยก็ได้โพสต์ตอบว่าจะพยายามหาคู่ไฟท์มาให้นะครับคราวนี้ครับผมทางคุณริกะอิชิเกะครับผมได้ดูซึ่งเป็นแฟนของรายการ ten Fight เท็น อยู่แล้วนะครับได้ดูไฟท์นี้แล้วก็ได้ดูโพสต์นี้นะครับก็เลยมาบอกว่าโพสต์ลงไปใน Instagram ส่วนตัวของเธอครับผมว่าอยากจะเป็นคู่ชกของทางคุณกระแตอาสยามครับเดี๋ยวลองไปดูครับว่าคลิปที่ทางคุณริกะอิชิเกะเนี่ยโพสต์ถึงคุณกระแตอาสยามเนี่ยว่าเป็นยังไงครับ
สวัสดีค่ะ ริกะอิชิเกะจากรายการ One Championship ค่ะ ได้ข่าวว่าคุณกระแตอาสยามนะคะ อยากจะชก ten Fight ten แต่ว่าไม่มีคู่ชก ตอนนี้ริกะว่างอยู่นะคะ
เป็นยังไงบ้างครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการแข่งขันนะครับถ้าเกิดขึ้นมานะครับผม ten Fight เท็น สามารถจัดคู่นี้ได้ในซีซั่นสามเนี่ยมีเวลาฝึกซ้อมเนาะแล้วก็สามารถที่จะนำเอาทั้งสองคนมาต่อยกันได้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าหืมต้องเป็นคู่ที่น่าจับตาดูแน่นอนนะครับทั้งคู่เนี่ยน่าสวยน่ารักแล้วก็แข็งแกร่งทั้งคู่นะครับสำหรับคุณทางกระแตกระแตสยามนะครับผมปัจจุบันเนี่ยอายุสามสิบสามก็จริงนะครับผมแต่ว่ายังออกกำลังกายอยู่แล้วก็ ฝึกซ้อมทั้งร้องเพลงนะครับผมทั้งเต้นด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องความอึดความฟิตเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วนะครับเพียงแค่กลับไปฝึกซ้อมเอาเรื่องของประสบการณ์ที่เคยชกเนี่ยดึงกลับมาเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเลยนะครับส่วนทางคุณริกะอิชิเกะครับปัจจุบันนี้ก็ยัง ต่อยอยู่ใน เอ็ม เอ็ม เอ เนาะแข่งขันใน ONE Championship นะครับผมปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับผมแล้วก็ยังฝึกซ้อมอยู่ต่อเนื่องนะฮะฉะนั้นเรื่องความฟิตมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปกติแล้วต้องบอกว่า game plan นะครับผมหรือว่าแผนการชกของทางคุณริกะอิชิเกะในศึก ONE Championship เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการ takedown นะครับผมทำให้คู่ต่อสู้ล้มแล้วก็ขึ้นไปจับล็อกหรือว่าทุบเก็บการต่อสู้บนพื้นนะครับการยืนสู้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยมีประสบการณ์การแข่งขันแบบยืนสู้มาก่อนเลยฉะนั้นทางคุณกระแตเนี่ยก็น่าจะมีภาษีมากกว่านิดนึงนะครับผมในส่วนนี้นะผมก็ ไม่มั่นใจหรอกว่าทั้งคู่เจอกันแล้วเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายที่มีชัยนะครับแต่ถ้าเป็นโดยส่วนตัวนะถ้าในความคิดของแอดมินเนี่ยก็จะมองไปทางคุณกระแตอาสยามเพราะว่าคุณกระแตเนี่ยเคยต่อยมวยไทยมาก่อนฉะนั้นการยืนสู้เนี่ย เขาเรื่องของการ step เข้าออกการออกอาวุธอะไรพวกนี้อาจจะมีมากกว่าทางคุณริกะอิชิเกะอาจจะชินมากกว่าชินเวทีมากกว่านะครับแต่ก็ไม่แน่นะฮะเพราะว่าอย่างริกะอิชิเกะเนี่ยก็ฝึกซ้อมในการยืนสู้เยอะเหมือนกันในช่วงหลังนะครับผมเพราะว่า พอปัจจุบันเนี่ยเขาอยากที่จะพัฒนาในรูปแบบของการฝึกซ้อมให้เขาเรียกว่าเก่งทุกด้านนะครับแต่ก่อนเนี่ยเน้นปล้ำล็อกเป็นหลักก็เดี๋ยวนี้ก็มาฝึกซ้อมเรื่องการยืนต่อยเตะให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยก็ลองบอกแอดมินมาหน่อยครับถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนี้ได้เจอกันจริงๆเนี่ยคุณคิดว่าใครนะครับผมจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในการแข่งขัน ten Fight ten ครับผมก็ลองเม้นต์มาได้นะครับผมแอดมินก็จะมาอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็อยากจะรู้เรื่องอะไรแบบไหนข่าวเกี่ยวกับกีฬาวงการมวยเนี่ยก็สามารถที่จะบอกมาได้นะครับแอดมินก็จะมาคอยหาข้อมูลมาให้นะฮะถ้าเกิดว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงแอดมินก็จะรีบนำข่าวมาเสนอกันเลยนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่องมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับแอดมินก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมมวยไทยฮีโร่ครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ